ทุกอย่างอยู่ในความเงียบงัน ชีวิต แขวนอยู่บนฮ่า ดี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  สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master ATM นะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Act สาม แล้วนะครับ วะ เฮ้ย นั่นมันหนูเมา เฮ้ย บาร์ที่นี่มันแปลกๆอยู่นะ ฉันไม่ได้เมายาอะไรใช่ไหม โอ้ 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 ก็จะเป็นจังหวะที่โดนใจเหลือเกิน ฉันพอจะแรปได้สักบาร์ไหม อย่าเลยนะ เราเป็นผู้ฟังดีกว่า ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม เป็นเสียงเพลงที่ไพเราะดี มันน่าแปลกใจที่พวกนายนะไม่ตกใจฉันเลย อะไรอะไรกัน มนุษย์มาทำอะไรที่นี่นะหืม ฉันฉันแค่พยายามมีชีวิตรอดอ่ะ เอ่อ ฉันเป็นนักโทษ ทุกคนต่างมีเรื่องราวมา จากนั้นเขาก็ดื่ม ฉัน ฉัน ฉันจำเป็นที่จะต้องออกที่นี่นะ นายช่วยฉันได้ไหม ฉันรู้ ฉันรู้ ฉันรู้จักคนที่ช่วยนายได้นะ แต่ว่าที่นี่เราไม่ทำอะไรกันฟรีๆ แล้ว อะไรที่นายต้องการล่ะ ตามฉันมา มีหัวขโมย ขโมยไก่ของฉันไป ไก่ตัวสีทองน่ะ แล้วมันหลบไปทางคุกใต้ดิน ฉันต้องการให้นายเอาไก่มาให้ฉัน และฉันจะบอกนายว่าทางไหนเนี่ยไปหามาสเตอร์ได้ โอเค เดี๋ยวฉันจะกลับมาเร็วๆแล้วกัน โอ้ โอ้ นั่นนั่นแน่ ฮะ เออ What the fuck กูยังไม่ทันจะเข้าดันเจียนเลย กูก็ตายแม่งตรงเนี้ย เฮ้ย อ้าว วู้ รอดเว้ย ฮ่าฮ่า ผ่านแล้ว เย้ โอ้เย้ ตกใจ ตกใจ มาแล้วครับ เลื่อยไฟฟ้า มาหานะเธอ ปั๊บ แสดงว่าเลื่อยเฮี้ยนี่ยากขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มั้ง พวกมึงคิดไปเอง เออ ไม่เห็นมันจะยากตรงไหน ว้า ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ได้แดกพี่แล้วน้อง <laughs> อ้าว ว้าก ไอหมายเลขสี่มึงก็ช่างจริงเลยนะ อุ้ย อุ้ย อืม กูนี่คิดเยอะเลยอะ กูนี่คิดเยอะเลย ฮึบ ว้า เฮ้ย กูว่าแล้ว มันโล่งเกินน่ะ ว้าว เข้ามาเลยของกระดูกกุชชี่ มีอะไรต้อนรับแกอยู่ <laughs> แกน่ะไม่สามารถต่อกรกับฉันได้แล้ว เพราะฉันน่ะเป็นเจ้าแห่งกับดัก กับดักที่ฉันทำน่ะ ไม่ใช่อันนี้หรอก เฮ้ย ตกใจเฮียตกใจไว้ก่อน สับกระดูก ไปขโมยของได้ เฮ้ย เฮียทำไมขโมยมันหน้าตาดุนะวะ เอ้าแล้วกูจะไปไหนเนี่ย กูจะเข้าไปทำอะไรกับมันได้บ้าง รัดคอ แค่นี้เหรอ อ๋อ แค่นี้ใช่ไหม เฮ้ย ใช่เหรอ ไม่ใช่ว่าไอ้คนนั้นเป็นเจ้าของไก่เหรอวะ เอาตรงๆนะฉันไม่คิดว่านายจะรอดจากดันเจียนด้วยซ้ำ ต้องขอบคุณนายจริงๆเลยเพราะไก่ตัวเนี้ยจริงๆแล้วฉันรักมันมากเลยเอาละทีนี้นายก็ไปตามทางนี่นะนายก็จะเจอกับมาสเตอร์ และถ้าเกิดนายเจอสิ่งมีชีวิตอะไรข้างในนายก็อย่าขยับล่ะ โอเค นี่มันส่งเราไปไหนเนี่ย โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย มืดก็มืดเหลือเกิน กูยิ่งหลงทางง่ายๆอยู่ ว้ายว้ายว้าย มันตัวอะไรอ่ะ มนุษย์ตุ่นเหรอ What the fuck แล้วเราต้องไปทำอะไรกับมนุษย์ตุ่นวะ แฟบ แน่ <laughs> ไม่ได้แดงหรอกไอ้มนุษย์ตุ่น เอ้า เฮ้ย เฮ้ยนี่มันตามเราได้เหรอวะ น่ากลัวชะมัดเลยว่ะ โอ๊ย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  ที่นี่มีทางออกจริงเหรอหลอกกูปะเนี่ย ไอ้หนูท่อมึงหลอกกูปะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตกใจ คือแบบ โอ้ย เราไม่รู้ว่าทางออกเอ้า ว้า เอ้ยกูเกือบตายอีกแล้วอ่ะเฮ้ยน่ากลัวเกิน โอ้ยน่ากลัวจริงๆ นี่มันถิ่นของเจ้าตุ่นปากเป็ด ฮึบโอเค ข้างบนไปแล้วดูดิ มืดไปหมด เอาได้สองเหรียญนะ ว้า หืม โอ้ด่านนี้แม่งหลอนชิบหายเลยว่ะหลอนที่สุดแล้วผมว่า มันมืดอะ เอา ฮึบโอเค พอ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 ไม่อยากเล่นด่านนี้เลย เฮ้ย นั่นมาสเตอร์เหรอ อ๋อฉันเห็น ชายหนุ่ม ผู้หลงทางมาแถวนี้ เอ่อผู้เฒ่าครับผม กำลังหาทางออกจากที่นี่ฮะ เขาว่ากันว่าคุณอะช่วยพวกเราได้ อาจจะได้หรืออาจจะไม่ ทำไม นายไม่ลองช่วยเหลือตัวเองล่ะ คุณต้องการอะไรอะทำไมคุณพูดแบบนี้ เราอยู่บนเกาะอย่างโดดเดี่ยว และฉันก็มีแต่เรือที่ไร้หัวใจ หัวใจเหรอ อะไรอ่ะ มีเครื่องยนต์รถเก่าอยู่ในท่อน้ำทิ้งและทุกคนก็อยากได้มัน แล้วผมต้องไปทางไหนอ่ะ แค่เดินตรงไป แล้วก็โชคดีนะพ่อหนุ่ม นี่เหรอคือ เป็นไงล่ะโอ้โอ้ เฮ้ยจะทำอะไรด็อกเตอร์สุดสวยของฉันนะ อ้า เฮ้ยช่วยเฉียดช่วยเฉียดไหมเนี่ย โอ้ยเกือบตายนะด็อกเตอร์ โอ้ยได้กอดกันด็อกเตอร์ เออด็อกเตอร์ครับผมยังไม่มีแฟน <laughs> กอดได้กอดอีกนะครับ <laughs> โอ้ยขอบคุณมากเลยหมายเลขห้า นายคือวีรบุรุษของฉัน นายช่วยชีวิตฉันไว้ อ่าตอนนี้ผมกำลังมองหาเครื่องยนต์น่ะ จะต้องเอาไปใส่เรือนะ ด็อกเตอร์กลับไปรอผม ที่จุดนั้นได้เลย ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้ล่ะดูแลตัวเองด้วยนะ อืมกูกำหมัดแน่นแล้วนะมึงกล้าทำอย่างนี้กับด็อกเตอร์สุดสวยได้ยังไงนะไอ้แรททัทุย มาเลยเจ้าหนู ครับ สบายมาก so easy กินจงลอยขึ้นไป ไม่รู้ล่ะกูไม่ให้ชีสมึงแดกแน่นอนนะ ฮ่าฮ่าสบายมากบอกให้ โอ้ย สุดท้ายฉันต้องให้มันหรือนี่ เฮ้ยใครรดน้ำอ้าไม่มีใครรดน้ำมันเป็นกับดัก เออแค่นั้นแหละปะโถเอ้ย ยากตรงไหน เสียงอะไร ฉันทำอะไรผิดอย่างนั้นเหรอ อ๋อโอเค สารเคมีลดไปแล้ว อ้าใครหลอกกูเนี่ยสารเคมีลดขี้แล้ว เนี่ยถ้าเกิดกูไปช้าอีกเนี่ยกูมัวแต่รอมึงเนี่ย เนี่ยกูก็จะตายอีกเนี่ยเห็นไหมกูก็ต้องมาเร่ง เร่งก็ไม่เห็นเหี้ยอะไรด้วยข้างบนอ่ะ ฮะรอด ฮะนี่ฉันรอดแล้ว ฮ่าฮ่าบอกแล้วต้องฝึก เอ็ม ไอ ซิก ข้างล่างนั้นไม่น่าไว้ใจ ว้าว กูมี item อะไรใช้บ้างเนี่ย ไม่มีเหรอ อ้า โอเค นี่คือเบาะแส อ๋อ มันต้องหลบหลังเสา ว้า อ๋อคือมันอยู่อีกฝั่งเว้ย <laughs> กูจะบ้าไปกับมึงเลยไอ้ไอ้หนูนรก อ๋อมันต้องหันหลังให้ก่อนเว้ยว้ายแย่แล้ว <laughs> อ๋อหนูต้องหันหน้าหนีก่อน โอ้ยแล้วต้องห้ามวิ่งด้วยนะวิ่งไม่ได้ ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้า ค่อยไปค่อยๆไป ไอ้หนูนรก โหแล้วลูกวิ่งแม่งไกลด้วย และทะทุย มึงเนี่ยมันเป็นหนูไม่ได้เรื่องนะหูตาไม่ค่อยไวเลยนะ ดีแต่รังแกคนที่เขาน่ะเล่นไม่ค่อยจะเป็น เฮ้ยหลบก่อนไอ้ว่าเอ้ยฉันเดินลั่นนะ ปั๊บ ค่อยๆไป step by step ผมว่ามันต้องได้กลิ่นเราแน่ๆเลยเพราะว่ามันเดินป้วนเปี้ยนเราตลอดเว้ยแค่มันไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน ดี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  ใส่กันเข้าไป มึงอัดกูเข้ากับเทนบักเกิลใช่ไหม กูจะอัดมึงล้างหนูนรกไอ้ ratuz ไอ้บัดซบ อาฮู
ลิปมงลิปมันลิปสีทำธรรมชาติไง
ลาก่อนและลาขาด โอ้ไม่นะ เร็วกว่านี้เอ้ยเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้อีก เอ้ยเร็วกว่านี้ ฮึบ เอ้ยน่ากลัวสุดๆเลย
โหตัดภาพมาที่ชวน
ไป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 
ชอบไป
วู้รอดแล้ว
เออดี
เออเกมมันต้องทำอย่างนี้ดิวะประตูถูกเปิดหมดเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ สไลด์
ยิ้มแย้มแจ่มใส
อ่ะผมได้เครื่องยนต์มาแล้วครับไปกันเถอะ เฮ้ยขึ้นไปทางบันไดนี้สิเรือพร้อมแล้ว โอ้ยมาสเตอร์ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลยครับ โอเค เรามาถึงท่าเรือแล้วติดเครื่องยนต์ ไปกันเร็วพวกเรา เฮ้ยมาเลขสี่มายืนตรงนี้เดี๋ยวตาย โอ้ยโอ้ย ทำไมมีกูสู้คนเดียวอ่ะ เอ้า What the fuck มึงเอาเข็มไปปักตูดเพื่อนแล้วเพื่อนระเบิดตาย What the fuck What the fuck What the fuck โอ้เสียใจอ่ะ
อ้วนยิ้มนะเนี่ย ปลื้มปริ่มใจสินะแบบเขินอะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Ratatouille นะฮะก็ เกมนี้ก็ สนุกพอตัวเลยฉาก jump scare เยอะมากไม่น่าเชื่อว่าจะมีมากขนาดนี้กับเกม ทู ดี แปดบิตอย่างนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจง่ายโดยการคอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ